แล้ว นะ ไม่ดีเลย ได้ยัง โอ้ใกล้ถึงแล้ว จะดีมากเลยนะครับถ้าเกิดว่า ลงไปได้เนี่ย แต่เวลาขึ้นมาเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง อุ้ยแร่ทอง ความแน่ใจ โอ้ เดี๋ยวชิป น่า อันเนาะ no ล่วง No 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 โอเคแล้วเราก็เอามาครับเป็นทองได้ไหม ครับเป็นทองได้ปะ ลงเนเธอร์นี่มันแย่จริงๆ อุ้ย soul sand เดี๋ยวความแน่ใจ No ไม่ มันลงไปได้นะแต่ว่า ลงไปนี่มันจะตายไหม เกาะเราก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน No ล่วงไปอีกแล้ว ขอร้องเถอะได้มาเหอะดีมาก เยี่ยม อันนี้มันเป็นไฟสีฟ้าเนาะ ต้องเก็บมาไว้ด้วย เฮ้ยทรายเดี๋ยว มันไม่ใช่ทรายเดี๋ยวอันนี้เป็นซอยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวไปหนึ่ง เฮ้ยอย่าบอกนะว่า biome Soul Sand Valley อะ ใช่แน่เลย ไปหนึ่ง เพื่อความแน่ใจ ไม่มีลาวาใช่ไหม ขอร้องลาวาอย่าโผล่มาเลย ถ้าเราขุดลงไปอะ ขุดลงไปต่อได้อยู่ อันนี้ซอย อุ้ยเดี๋ยวชืบ มันก็ไม่ใช่ไบโอมนี่หรือว่าเป็นด้านบนที่เป็นไบโอม เดี๋ยว เราควรเก็บไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อน อุ้ยล่วงโอ้ยเกือบตาย หู biome Soul Sand Valley จริงด้วยครับ เดี๋ยวขึ้นไงอะ เดี๋ยว อันนี้น่าจะต้องทำเป็นบันไดแล้ว งั้น เอาตามจริงเราควรจะ ขึ้นไปทำบันไดลิงก่อนปะ เออได้ เราขึ้นไปทำบันไดลิงได้ อะ ทำไมตายอะ ทำไมตายหายใจไม่ออกตาย เหรอ ใช่เหรอ ตกจากความสูงตาย ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่เละ กลับเข้าไปใหม่เลย เมื่อกี้คือมันขึ้นฟองอากาศ ไอ้ซอมบี้ เรียบร้อยมันเข้าไปตามกับเราแล้ว ไม่อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อยู่กลับไปโลก เดี๋ยว กลับไปก่อน คือเราไม่ได้ตกจากที่สูงนะเมื่อกี้ คือเราตกแล้วเราไม่ตายตอนนั้นอะ ของไม่ร่วงใช่ไหม ต้องไปดู คือของอยู่ด้านล่างเหรอ ลงไปดูก่อน นั่นไงของอยู่ด้านล่าง ชึบ โซแซนอะไรมา โอ้ เป็นปราสาท มาถึงตรงปราสาทพอดีเลยนะ ตรงนี้ โอเค โอเค ได้ ไม่รองเท้าอันนี้ โอ้ รองเท้าหนัง จะพังแล้ว ตรงนี้มีสะพาน ทองด้วย แต่ไม่ได้ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นรู้ ชึบ เราต้องไปเอาตะเกียงมานะ โอ้บูทพิกลินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ไฟสีฟ้าสวยงาม โอเค โอเค ของไม่หาย โอเค ชิป ดูเหมือนว่าเราจะหาทางลง Nether นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย แต่ที่แน่ๆเราต้องทำบันไดลิงแล้ว พอเรามีบันไดลิงเราก็จะขึ้นได้แล้วฮะ ขึ้นลงได้ แต่ประเด็นคือ Piglin Brute เนี่ยแหละ มันถึงแม้จะใส่ชุดเกราะทองมันก็ จะไม่ เคารพเราหรือมันก็จะฆ่าเราด้วย โดยขวานของมัน เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ตัวเมื่อกี้แน่เลย ตายไป เกาะพังไปแล้วหนึ่งเนี่ยเออ no ยังใช้บ้านอยู่แบบนี้อยู่เลยเนี่ยป่ะเนี่ย น่าจะ 1.17 ก่อนที่ผมจะทำซีรีส์นี้จบแน่เลย รองเท้า เราต้องคาบรองเท้าก่อนนะ เอาทองมา รองเท้าทอง จะทองหมดทั้งตัวแล้ว บันไดลิงบันไดลิง มีบันไดลิงไหม เดี๋ยวดูวิธีคราฟก่อน บันไดลิง ต้องใช้สติ๊ก ขวานมานี่ ไปตัดต้นไม้กัน ไปตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ ตัดไปเรื่อยๆเลย โอเค ต่อไปก็ทำสติ๊กเลย เราต้องทำบันไดเยอะๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็สร้างบันไดเพิ่ม ต้องสร้างเพิ่มเยอะเลย เอาให้หมดเลยกันไม้ ชึบ ก็เลย มันต้องค้าเผื่อนะครับ โอเค 36 อัน น่าจะพอแหละ ไม่พอก็บ้าแล้ว ถ้าเกิดว่าเจอแร่ netherite นี่จะโชคดีมากเลย คนอื่นเขาเจอแร่ netherite ตอน 3 ตอน 4 ไอ้นี่อะไร ไม่เจอเลย แถมแร่ netherite มันก็อยู่ลึก บางทีมันก็อยู่ใต้ลาวานะ ประเด็นก็คือทำไมจุดเกิดของเรามันต้องมาเกิดชั้นบนเนี่ย ลงก็ยากยาก โอกาสตายก็50 ล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคใช่ตรงนี้แหละ โอเค ปะเก็ต ให้เกตเกต ปะเกต เกตเห็นเราเปล่าเกต เกต เฮ้ยมานี่หน่อยอะ นบ ให้เกตยิงระเบิดมาหาเราหน่อยสิเอา มันหายไปต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวหายไปไหน ผีหลอก อิลูมินาติอีกแล้ว เติมบันได อุ้ย สวัสดีน้องเกด สวัสดี อุ้ยปลาไม่โดนอ่ะ อุ้ยไม่โดน ฮัลโหลสวัสดีเกด สวัสดีไปอยู่ด้านล่างแล้ว เฮ้ยไม่มาหาหรอ เหงานะเนี่ย ไม่มาหาหรอ แกด้านล่าง เอาไปอยู่นู่นแล้ว มาหน่อย เฮ้ยแกตัวนั้นน่ะมาหน่อย มานี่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 เร็ว เรียกเหมือนลูกหมาเลย ไม่มาทุกคน เอาหายอีกแล้ว มี skeleton เต็มเลย โอ้หวัดดี แตกไป thank you โอ้ไม่ได้น้ำตาแก๊สอีก ว้าวตรงนั้น ไปได้นะแต่ไปยากมากเลย แถมมี piglin brute อีก อ้าวสวัสดี skeleton เพื่อนเก่า เพื่อน นายเป็นเกสนายไม่คิดจะช่วยเพื่อนที่ตายไปนายไม่คิดจะล้างแค้นเลยเหรอ น้องเกส หายไปไหนเลย ไปช่าง ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้เฮ้ย ไบโอมนั้น เจอไวมาก เราน่าจะต้องหาทางลง ว้าวไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย ชื่อ โอเคกว่าจะนี่เป็น part แรกนะที่หาทางลงใน Nether ได้เนี่ย จ้าไป ขอสำรวจนะ ห้ามขุดอะไรเด็กอุ๊ย ขึ้น กับดักหลุมพราง กินอาหารก่อน ฮิววิธีฮิวที่สุดยอดมากที่สุด การกินอาหาร ดูด้านล่างไว้ดีๆนะเดี๋ยวตก โอ้โหใหญ่มาก เราคิดว่าเราควรขโมยของ สักหนึ่งอย่าง และตรงนี้ ขุด ออกมาเรียบร้อย มันไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอยู่นี่ มันคงไม่รู้หรอก เหมือนเราได้เสียงอะไร Oh no Oh no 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 ลูกกระสุนธนู มาจากไหน เมื่อกี้ได้เสียงลูกกระสุนธนู ไม่ใช่หรอกมั้ง โอ้โห มายันนี่เลย หาแก๊สก่อนด้านบนวะ อยู่ไหนวะ ฮาริปโก เสียงนี่น่ารักเหลือเกิน อยู่ไหน เปิดแก๊ส แกมาแก้แค้นให้เพื่อนตัวเองโดยใช้วิธีสุดโกง แย่มาก ไฮโปโก อุ้ยสายใยเล่ ไม่ใช่ละ เก็บมาเก็บมา อุ้ย เรียบ ขึ้นขึ้นขึ้น ตระกูลทองแบบนี้ เอ้ยขึ้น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  โอ้โห มาตรงนี้เลยจ้า สวัสดี โอ้โห อยู่ไหน พ่นมาดิพ่นมา อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ยังนะ เฮ้ย มันทำลายบันได อะไร ว้ายตกใจ เมื่อกี้เกือบแล้ว แกอย่าเพิ่งพ่นมานะ อ้อยโอ้โหต่อหน้าต่อตาโอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้น อย่างแย่เลย มานี่ดิ สักตั้งมา แตกไป เรียบร้อยเลเวลหายไปเลย บันได เยี่ยม เรียบร้อยบันได ไบโอมนั้นเราอาศัยได้กับผีอ่ะ เป็น มันไม่ ขโมย เอาหาย อย่ามานะเว้ย เออเยี่ยม บอกทองมาไปกลับบ้าน เดี๋ยวมันบุกกันมา กลับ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  กลับก่อนชึบ นั่น เรียบ ค่อยๆกลับค่อยๆกลับ อ้าวหวัดดีซอมบี้พิกแมนหวัดดี เรา thank you อ้าวหวัดดีพิกลินหวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดีพิกลิน ว้าวหวัดดีลูก เรามีทองมา อุ้ย เอาไป ให้ เอาของมาเอาของมา เฮ้ยรีบๆให้มาดิ เยี่ยมขอบคุณ เอาของมาเอาของมา เป็นชาร์จด้วย ว้าวขอบคุณมากขวดยากันไฟ กลีน โอ้ ว้าว นายรู้ไหมว่าฉันขโมยของมาจากบ้านนายเยอะมากเลย ว้าว เอาอีกไหมเพื่อน แลกของแลกของ โอ้ Ender Pearl ดี อูด ดีมากอูด อูดอูดเอามา ของเร็วๆอูด ไหน เฮ้ย เฮ้ย ของ เดี๋ยว ของล่ะ ว่าได้แล้ววะ ของอยู่ไหน ของอยู่ไหนฮะ เจ้าโลลิ ของอยู่ไหน ฮะ โอเคแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปแล้ว ขอตัวไปแลกของหน่อยนะ บาย